วันนี้จะมาอธิบายต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราจบด้วยคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวอร์เนียร์เนี่ยในการวัดสกรูน็อตแต่เรามีแต่ไม้บรรทัดเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนเนี่ยเป็นเกลียวมิลหรือว่าตัวไหนเนี่ยเป็นเกลียวนิ้วอ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาเฉลยคำตอบนั้นนะคะ เดี๋ยวเจนนี่ขอย้อนกลับไปอธิบายวิดีโอของครั้งที่แล้วสักนิดนึงนะคะ ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยเจนนี่ได้มีการอธิบายวิธีการวัดน็อตสกรูด้วยการใช้เวอร์เนียร์แต่ว่ามันจะมีตัวอย่างสองตัวเนี่ยที่เจนนี่เอามา ครั้งที่เราที่เราวัดนะคะ เราเห็นได้ว่าตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเกลียวมิลอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเกลียวนิ้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูด้วยตาเปล่านะคะสองตัวนี้เนี่ยมันหน้าตาคล้ายกันมากๆเลย เราเลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวอร์เนียร์วัดล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนเป็นเกลียวมิลและตัวไหนเป็นเกลียวนิ้วนะคะคำตอบของเราก็คือเราสามารถดูได้จากบนหัวของตัวสกรูน็อตบนหัวของมันเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกที่ว่าตัวไหนเนี่ยเป็นเกลียวมิลและตัวไหนเป็นเกลียวนิ้ว และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ บนหัวของมันเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงค่าความแข็งของตัวน็อตสกรูได้ด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูเกลียวมิลกันก่อนเลยค่ะ เกลียวมิลเนี่ยจะระบุ เกรดด้วยตัวเลขที่อยู่บนหัว ตัวนี้เนี่ยก็คือ no marking ไอ้ที่เขียนภาษาอังกฤษนี่คือเป็นยี่ห้อนะคะ ก็คือไม่เกี่ยว แต่ว่าตัวต่อมานะคะ เกรดของมันก็คือเป็นเกรด แปดจุดแปด เห็นไหมคะ จะเขียนว่า แปดจุดแปด อยู่บนหัว ตัวต่อมาก็จะเป็นเกรด สิบจุดเก้า นะคะ แล้วก็ตัวมิลอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเกรด สิบสองจุดเก้า ยิ่งตัวเลขเยอะขึ้นเท่าไหร่ก็หมายถึงว่าค่าความแข็งก็จะเยอะขึ้นมากเท่านั้นนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาดูเป็นเกลียวนิ้วกันต่อ เกลียวนิ้วเนี่ยเราสามารถดูสัญลักษณ์ของมันได้ตรงหัว ก็คือหัวมันเนี่ยจะเป็นขีด อย่างเช่นตัวนี้นะคะ จะมีสามขีด แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่แข็งกว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นหกขีด แต่พอดีว่าไม่มีตัวอย่างนะคะ เลยเอาสามขีดมาให้ดู ค่าความแข็งของสามขีดเนี่ยจะเทียบเท่ากับน็อต แปดจุดแปด แล้วถ้าเกิดว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นหกขีดนะคะ ค่าความแข็งของน็อตหกขีดก็คือจะเทียบเท่ากับน็อตมิล สิบจุดเก้า นะคะ แต่มันก็จะมีบางตัวเนี่ยที่เป็นน็อตเกลียวนิ้ว แต่มันจะเป็น no marking บนหัว อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยที่เอามาให้ดู เห็นไหมคะ ตัวนี้ no marking เป็นเกลียวนิ้ว แล้วตัวนี้เป็น no marking เป็นเกลียวมิล อ่ะ คราวนี้คำถามก็คือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสองตัวนี้ที่มันเป็น no marking เนี่ย มันเป็นเกลียวมิลหรือเกลียวนิ้ว อ่ะ เราสามารถวัดตรงหัวตรงนี้ได้นะคะ ก็คือคราวนี้เราต้องมาดูที่เบอร์ประแจกันแล้วล่ะค่ะ ก่อนที่จะจบวิดีโอนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสังเกตถึงตัวอย่างที่เจนนี่เอามาให้ดูในวันนี้นิดนึง ว่าน็อตสกรูเนี่ยมันมีหลากหลายสีมากๆเลย แต่ละสีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายวันนี้เวลาหมดลงซะแล้ว เดี๋ยวเรื่องนี้จะเอาไว้อธิบายในครั้งต่อไปนะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนคนอื่นๆด้วย เผื่อถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีความรู้ด้านนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บาย